ออกบอลก้าวใจเส้นนอกอาจารย์รุ่นครับเป่านกหวีดยาวเริ่มทำการแข่งขันครับเตะปัดคุณไปแล้วครับหมายเลขสิบหก โอ้การจนาปัญญาใส บอลไปโดนใครโอ้โหโดนใครสวนกลับมาติดทางด้านกาญจนาตรงกลางโอ้มาเหมือนลูกครอกเลยครับวิ่งตามแม่ชนแล้วครับชนแล้วครับชนแล้วดับเครื่องชนชนคนดอนใครไปครับอสมมาโอ้โหพี่แม็กพี่แม็กแม็กแม็กไหนแม็กจันดี เอาครับเก็บมาได้อสมทำไงจากข้างในแล้วก็จังหวะนี้ติดติดต้องติดตลาดติดโอ้โห บิดขึ้นมาเมื่อยเทนหรือว่าอีใดพักเด่นละลูกว่าหญิงตุ้งบอลอยู่ที่ซาซิมาชาติมากาเจมึงไปยืนขาวบอลอยู่ก็ถ่ายจัดมาชาติมาแล้วก็เตะแรงติดทางด้านกาญจนาการจนาปัญญาไทยแล้วก็จังหวะนี้อยู่แม็กจันดีพี่แม็กซิตีนันทิยาดีมานโอ้ นี่นี่อสมดอนไกรกี่อแล้วครับสามต่อหนึ่งพาขึ้นมาแล้วก็แล้วโอ้ โอ้นั่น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 ต้มต้มโอ้ หนึ่งศูนย์กับหนึ่งศูนย์อสมดอนไกรยิงแล้ว คนที่ยิงขอหมายเลขเสื้อด้วย หมายเลขแปดหมายเลขแปดอ้อปัตมาคำถูกกับคุณเก็บหัวหลาด นี่พี่ใหญ่ยิงแล้วครับหนึ่งศูนย์ โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ ถ้ายิงไม่ได้อีกผมก็ไม่รู้ครับฆ่าตัวตายครับไปทั้งสามเลยยัง หาประตูไม่เจอครับเปิดค่าการบอกเห็นไม่ได้ก็ประหารชีวิตใช่ เอาอสมดอนไกรรับไปแล้วห้าร้อยอ่าต่อไปเอากาญจนาก็จะชัดลูกบอลมันถูกเข้ามาต่างโขก สันติมาตีเข่าบอลอยู่ที่กาญจนาเบียดกันอยู่ครับไหลกับไหลไหลกับไหลสะโพกกับสะโพก แต่ละคนไม่โอ้ยกว่าตายกูห้าสิบโล บอลออกอนุบอลออกเลยว่าไม่ออกทีพื้นขาวด้วยกรรมการที พี่แม็กนันทิยาแม็กนันทิยาทุ่มเข้ามาติดชาติมาโอ้โหมึงพักอกช่างกล้าเนาะ อ่าชาติมาชาติมาสิบสี่หักเข้าในอือใครตัวสุดท้ายหาบอลไม่เจอ หมายเลขสิบห้าครับ เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูก่อนครับหมายเลขสิบห้าใครอลิสาสมจิตลิซ่าเบกกิ้ง โอ้โหลิซ่าเบกกิ้ง อ่าเออบอกกันอาจารย์จุกว่าจัดผันพลูเตะผันพลู โอ้นี้ที่ว่าจับว่าเพื่อนกันกาวใบนี่ มา เออเออพันนี้พันสมัยครับปัดตับมาโอ้ปัดมาเอ็งมาเตะมาก่อนแล้วก็ทำว่านี้ยังตามมาเก็บบอลได้แล้วโค้งเข้าในมาแล้ว อปัตมาโตหลังเบียดเบียดไปแล้วกับปัตมาปัตมาโอ้มันรุงรังไอ้ข้างนอกก็สั้นนะข้างในก็ยาวบ้าการจนาปัญญาใสแล้วก็จะวันนี้แล้วก็โอ้ โบเน่งๆไปรออยู่ในเมื่อวานครับยังยิงไม่ได้ครับทำมาที่นันทิยานันทิยาโอ้นันทิยาดีมานหายทองปางงามแงะออกมาแกะมาแล้วก็รอบอลอาลิซาเบกิ้งอาลิซาเบกิ้งนี่ขึ้นมาแล้วมาแล้วปัตมาปัตมาคำสุขกำจริงตัวสุดท้ายต้ม เออเอาตาไม่เกี่ยวอะไรกับบอลปืนนักวัว เมื่อเหลาตรงบันเดี๋ยวนักวัวปักดังจุ้ง โอ้โหปัตมาคำสุขหัวหน้าหลาด เก็บตังหลาดเก็บวันเผาที่เก็บตังหลาดต่อชาวเก็บตังหลาดหลาดเลย ตุ้มจิตครับเจ๊ตุ้มเจ๊ ต้องผ่านแขนตึงๆผ่านมาจากข้างหลังครับถ้าทุ่มท่านท่านให้ย่อเข่าครับถ้าให้ท่านอีกก็ขุดหลุมเลยกูอยู่ข้างในครับ อ่าแม็ก อีแม็กทุ่มมา วางถึงซาซิมาซาซิมาจากบอลไม่ไกลครับวรัญญาขำสุดดีดมาจังหวะอีเอาโหโมโมโมเงวโมเงวโอ้โห มาได้อีกทีเอาหาบอลเจอไหมแล้วบอลเอาเล่นบอลบอล ฮ่าฮ่าได้ได้หกเม็ดกันกัน ฮ่าฮ่าตัวสุดท้ายของดาราทิพย์เป็นไทยหมายเลขสิบห้านันทิยาดีมานตั้งป้อมบอมแต่ก็กลางต้องหาเผือนไม่จับถังอีกทีแล้วก็ลิซ่าเบกิ้งแต่มาแล้ว เออจับบอลไม่ติดครับหมายเลขสิบห้าบอลออกหลังโอ้ตายจะหนอโอ้อกอีเต้นจะแตก ปีหน้านี้ท่านประธานสภาบอกว่าเราจะแข่งขันเตะจุดโทษฟุตบอลหญิงด้วย โอ้ได้หัวได้ขาดดงกันเลย ผ่านได้เด็กมาครับกันกันหนกมึงชัดก็ได้ นั่งตำตาลิงหมดได้กบอยู่ ไอ้ที่มาไปมาพี่เม็กเม็กหมายเลขสี่วิภากาโพทองอัดอีกรอบได้กลับดอนไกลไปที่สามแล้วครอบเข้ามาแล้วเอาบอกอาจารย์ไม่ว่าเล่นต่อมาเล่นต่อไอ้ลูกโค้งโยเฮง ดอนไกลคล้องจะเอาเฮงอย่างเดียวถ้าไม่มีเสียงนกหวีดดังขึ้นอัยการไม่รับเรื่องเล่นต่อ เออใครจะเปลี่ยนกับใครก็ชี้หน้าด่าแล้วเอามาเลยเปลี่ยนทีถ้ามึงไม่มากูตาย <laughs> ได้ทุ่มครับดอนไกล เหลี่ยโรถุงเหนือจะไม่จะไม่ ถุงไม่เมื่อเวลาเอาละไอ้จากเบื่อหลิวหัวหัว วิวแมนวิ่งมาวิววิววิวไอ้นี่ล็อกพิษทุก เออตอนนี้เหตุการณ์ไปถึงไหนแล้วครับ อ๋อเตะมุมครับเออเรามาดูจอดจังหวะเตะมุมอ่ะไอ้ปฏิพลสั่งให้แม่วิ่งเลยวิ่งยังไงเอาวิ่งขี้แตกขี้แตกไปเลย อ่ะเออแม่กองหน้าเดี๋ยววิ่งไปกองอยู่ เตะมุมครับของดอนไพรครับดูครับว่าจะถึงกี่โมง ปัตมาขำสุข อ่า ดักไว้พันนีบอลออก บอลไปติดไอ้ นักเตะสโมสรอันยองคลาย หมายเลขห้าของตลาดอาทิตย์ครับคือตัวมาจากอันยองคลายครับ พัชรีวิบูลย์จินครับไอ้ปอ ดูทรงผมมัน มวนจุกเหมือนอันยองคลาย ซิมบองวังในมาเลเซียแล้วก็มาครับพันนีพัฒน์เติมมาวันนี้พัฒมาพัฒมาด้านหลังแล้วก็กระชากลากเร็วๆเอามึงเล่นตะกุท่านได้เร็วมามาแล้วปุ๊บ เออทีเดียวแล้วกันเลยลบเอออีกทีมามาอ่าปาวิกาโพทองพี่แม็กแม็กเลี้ยงเข้าไปแล้วจังหวะนี้เติมมาให้ใครอืมไปถึงชีกาก็ปล่อยออก เจเกนเจเกน เออใครตับจุดได้เจเกนเฮ้ยมวยหลวงหวงจุก แต่ใจร้ายใจดำ บอลมาตั้งหน่วยไม่โดนขาใครสักคนเอาละขึ้นมาแล้วมาทั้งแผงเหลือคนเดียวแทงบอลมาปัดมาตัวสุดท้ายยังรองอยู่แล้วก็บอมวงจะไปตรงหน้าเข่งเอาจังหวะพลิกยิงตัดแล้วก็เออเออ ไอ้คำกระดกมึงจะม้วนหาพระแสงอะไร จัดตา นังคราวใครอยู่ลง ตัดขึ้นมาตรงกลางมาที่ กาญจนาปัญญาใสไปครับเดินสายเหลนเลยเดินมาข้าวมาดักยิบตายเลยเออ กาญจนาปัญญาใสบอกถ้าใครมาใกล้ฉันฉันจะบดให้เนียนเหมือนหมึก บอลออกข้างแล้ว ครึ่งละยี่สิบห้านาทีครับพักสามชั่วโมง ไม่รู้ครับคนอื่นไม่รู้ แม่ ใหญ่นุ้ยใจได้สั่งปล่อยลงรถกู้ชีพ ผมได้ไปต่างเรือแล้วยังบอกด้วย เออมามาขึ้นมายังไงโอ้โหโอ้โหที่กองเชียร์วัฒนาโพกับยกตีนควางควางอยู่ข้างสนาม เป็นบอลทุ่มของตลาดที่ครับ มาเก็ตซันเดย์ หาที่พันนี้พันนี้แทงคอ จะได้วันเลยวันลุมพินีมาครับจ่ายตัดเข้ามากลางเก็บบอลได้มาที่ปัตมาปัตมาต้นหลังปัตมาเจอปัตมามาอีกรอบมาแล้วครับมาที่ งูคำสุขโอ้โหไปยังไปได้อยู่แล้วก็โอ้โหเตะติ๊กติ๊กกักกักโอ้โห มาสามคนแล้วก็จังหวะเสียพลิกโอ้โหยังเตะแม่นอยู่หมายเลขแปดดันขึ้นมาครับหมายเลขแปดนี่กรกนกดโนไทย เอาต่อขึ้นโอ้ยมาเล่นดีเอาช่วงท้ายๆตอนที่เพื่อนยิงได้แล้ว แทงมาให้ขอบคุณครับดอนใครว่าขอบคุณที่เทมาให้ทันมาที่อีกทีหนึ่งมองหน้าประตูและจ่ายตัดขึ้นมามาที่ปัตมาปัตมาขำถกจับบอลห่างตัวอยากจะได้นัดทีได้เออไม่ขาลากเกินเพ ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วพัชรีพัชรีวิบูลศิลป์ไปแล้วเอาได้ได้ได้หนักหนักหัวหนักหัวยังไปยังไปได้ยังไปได้อยู่พัชรีไปได้แล้ว รับไปนี่เอาหลวงเออโอ้ย พอชนะไอ้พลัก โอ้อสมนอนคองอยู่ อย่าให้อสมเป็นอะไรนะครับคนในหมู่บ้าน เดือดร้อนเลยครับ ไหนผู้ใหญ่นุ้ย เปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนได้เลย
เรียกเลยเรียกเลย
จะให้ใครออกเรียกมาเอาออกแล้วนะใคร
เรียกเรียกก่อน อ๋อโอเคโอเค
ส่งวันลีลงไปครับวันลีรัตไม่รู้ภาระหรือหน้าที่ แต่ว่าแต่ละคน ชาวงัวมันหัวคุณ พระเจ้า อันนี้เตะมาปัตมาเกี่ยววันได้แล้วก็จะไปเข้าทาง ดอนใคร หมอคืนกลับมาเอาครับ ดันขึ้นมาเองแล้วกระชากลากเข้าไหนจะไว้สัก อ่าเอาละเติมเออโอ้โหพี่ใหญ่พี่ใหญ่วิ่งประคองน้องพาขึ้นมาแล้วม้วนคืนกลับมาที่ปัตมาเด็กวันลีเออนี่ครับในอดีตดาราดังครับวันดีเด็กหญิงกตัญญู ไปแล้ว วิภากาโพทองเม็กทันไหมเม็กเม็กโอ้ย อ่าเม็กเม็กพาขึ้นมาแล้วก็ปอไว้ยกมือนะครับใครลงมาเต้นปุ๊บเดี๋ยวนี้มุกบ้านวัวเปล่าแล้ว เออพัชรีแล้วเมื่อบอลบอลมาแล้วช่วยก่อน เออวางลีออกจากที่ก่อนเลยกู อันนั้นนั้นเอาเราแต่วันวันลีวันลีเจอครับหมายเลขสามหมายเลขสามบอลออกมาพาขึ้นไปครับเมธาวดีพรหมาไปแล้วครับเมธาวดีเมธาวดีอ้าวเปลี่ยนให้เผื่อเผื่อไม่ต้องหกผมก็เลยเก็บเก็บเก็บเอาไปเลย อ่าอภิสดาแก้วน้อย ยังติดดอกอยู่เลยนะผมหอมนะ โอ้ยกะว่าล้างหน้าตอนเสร็จรายการใช่ไหม ไหนไหนไหนบอลอยู่ที่ไหนอยู่ที่เม็กเม็กวิภากามาอภิสดาแก้วน้อยได้ ตีแรงรัวลงไปใหม่ๆสดๆกระชากลากขึ้นมามาสคาร่าเบอร์สามสิบสองก็ต้องช่วยได้แล้วและจังหวะนี้ที่ปัตมาปัตมาลงเข้าในแล้วบอลมาที่แล้วก็แล้วก็โอ้ โอ้ยังไงยัง ออกหรือยัง บอลออกครับไม่ออกจากลูกกลางหน้าตัวที่คิดรอจนขึ้น ถ้าเสมอให้ติดโทษ ให้รู้กันเลยใครดำใครแดงเตะมุมขึ้นมาอสมด้านใครในบอลไปเข้าทางเจแกน แล้วใส่ชุด มาส่งตัวเรียบร้อยผมไม่เห็นป้าป้อมเทีย ของดอนใครไปไปเมธาวดีเมธาวดีพรหมาเมธาวดีพรหมาน้องเม น้องเมไปไม่สุดหยุดอยู่ตรงนั้นบอลออกหลังครับ สรุปแล้วเขาจะยิงกันกี่โมงครับ เดี๋ยวปีหน้าครับเราเอาฟุตบอลนั้นด้วยท่านประธาน เจ้าหน้าที่อบต ผู้หญิง แห่ พบกับครูผู้หญิง เจ้าหน้าที่อบตก็ พอคลังเป็นประตูครับ พอบานครับ พอบานความของคลังความตัง ต้องบุญแม่ครับถ้าจะใครไม่ยิงกันตาปล่อยเล็บ เตรียมตัวไว้ปีหน้า มาอทมนั้นใคร มาแม็ก วิภากาวิภากาพาขึ้นมาอย่างไปได้เรื่อยๆล็อกขึ้นไปไม่ต้องหันเหล่ลังเดินหน้าต่อไปแล้วก็แทงบอลมาที่ปัตมาปัตมาต้อหลังแล้วก็จังหวะเข้าคอยปืนเจ้า แล้วก็ แล้วไปใช้มือนึกว่าวันเล่ โอ้ย ใครอ่ะใช้มือ การจนาปัญญาไข ไปแทนการจนายกมือหน้าผมนึกว่าห่วง ตั้งใจขึ้นมาครับดูว่าจะถึงกึ่งกลางสนามกี่โมงมาตุ้งโอ้โหแม็กนี่อภิสราแก้วน้อยตายกูบอลมาทางนี้แล้วนะต่างๆที่เราไปตานู้ กาญจนารอไม่เหลือแล้ว รอไม่มุ่นเร็ว เปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับลงไปแล้วลงไปใหม่ได้ครับเราไม่ว่ากันครับ ตลาดอาทิตย์นี่มากันครึ่งคันรถบัส บอลใครนี่มากันพอดีตัวป้าป้อมอยู่ไหนอะไม่คิดจะลงไปแทนเพื่อนบ้างเหรอ ใครอะ น้องศิลป์เหรอใส่ชุดยางน้องศิลป์ เอ้ขวัญใจใหญ่นุ้ยอัดฉีดเต็มที่ เออไม่ต้องความใจที่รถพยาบาลอยู่ปกคนเล่นเล่นเนี่ยแลดีเมียเองลงเล่นอีกที่รถพยาบาลอยู่เลยไปมาแล้วก็พอดีวันที่ผมอุตเปอร์ลิซ่าเบกกิ้ง ไอ้ที่ไอ้รอบแล้วก็ เออแต่แชทแชทยืนตรงนั้นครับไปได้ไม่รอครับ เก็บลูกบ้าหัวคอครับอาปัตมาปัตมาปัตมาแล้วก็โอ้ดอนไพรยังต้องเคลียร์ออกมาก่อนครับ ไม่ไหวก็เปลี่ยนไม่ไหวก็เปลี่ยนอย่าฝืนครับรุ่นนี้อะไรหายากครับเชียงคงก็ไม่มีขายเร็ว เดี๋ยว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 วันนี้ครับรอบวมครับ อ่าออกเลยครับออกเลยออกเลยแล้วเอาตัวตัวอื่นลงไปแทนได้ครับไปเลยครับ ใครนะสินวารี อ่าสินวารีไปเลยขอเชียร์สินวารีหน่อยเร็ว ตบมือได้ใหญ่หน่วยนวดจีดอยู่แต่เรา สินวารีลงไปแล้ว อ่าอาชีพมาแล้วครับจากผู้ใหญ่นุพรถ้าสินวารียิงได้ให้ลูกละหมื่น โอ้ได้ยิงได้ได้ยิงได้ลูกละหมื่น ที่นักบอลใจล่าหนาติดเกมไม่อาทิตย์บาทเดียว พอมาบอลอสมอาทิตย์ลูกเบิ้ลกันรอง
อยู่ของล่างเลยยิงได้เป็นแต่บ้าง
กี่รถเหลืองมาเลย
เปลี่ยนไปการเปลี่ยน
อ๋อลูกเนี่ยเดียวเอาเปลี่ยนให้กาญจนาด้วย เปลี่ยนให้สันติมาด้วย เปลี่ยนทันทีด้วยพวก เอาเหมือนขวัญลงเอาสารารัตลงเรียบร้อยครับใครอยากได้ครับ เมื่อเกิดทีเดียวเล่นบอลเร็วครับโอ้โห อ่ะมาดูกันต่อหนึ่งศูนย์ครับดอนไกลขึ้นนำจากลูกฟลุก ลูกที่ไม่มีใครรอมายังเก็บบอลได้อยู่ครับ เอทางด้านดอนไกลดอนไคร ติมาโอ้ตัวสุดท้าย ซื้อตัวมาจากสโมสรแล้วไปแล้วสารรัตสารรัตได้บอลแล้วก็กระชากมองข้างหน้ามองประตูเอาลูกอ้อมจัด เติมทางขวามองไม่เห็นครับมองแต่ประตูอย่างเดียวครับ มองหลอกข้างครับได้เป็นบอลทุ่มของดอนไคร เฮ้ย โอเคใครได้ทุ่ม ตลาดที่ได้ทุ่มอ่า ตลาดดอนไครไม่เปลี่ยนตัวบ้างครับผมอยากเห็นป้าป้อมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกตายเปลี่ยนตัวลูกตายก่อนลูกตายก่อนอ่า มาอยู่ที่ปัตตมาปัตตมากับสินวารีจะยิงได้เบิ้ลสินวารีเออ ให้ผมกินข้าวกันนะนะ มาขึ้นมาครับตอนไทยโอ้สินวารีขนาดเอียวไปอียิงให้ก้าวตังเดินเดี๋ยวใจลุยชัดอย่างเดียว ชัดอย่างชัดลงอยู่เลยอยู่ มาขึ้นมาอาพิจาราเหมือนขวัญนี่พอจะดูได้คนหนึ่ง เอาเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนได้เลยดอนไทยจะเปลี่ยนกับใครเปลี่ยนได้เลยดอนไทย หมายเลขอะไร เอาหมายเลขอะไรลง หันหลัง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 หมายเลขสอง ออกหลังเอาเปลี่ยนตัวครับดอนไทยเปลี่ยนตัว เอาหมายเลขสองออกเอาหมายเลขหก เอาหมายเลขสองก็หมายเลขหกออกนะครับแล้วก็อีกตัวนึงครับอีกคนนึงอีกคนนึงเปลี่ยนใคร ป้าป้อมเปลี่ยนใคร ไม่เอา ผมไม่อ่านเล่นเนาะ โอ้ยตั้งแต่ได้เป็นราชินีเพลงเมื่อเล่นบน เออ แล้วแกพาตัวเปรตมาตัวหนึ่งพระเจ้า เออ นี่ถ้า ถ้าท่าน สันติยาเรื่องลอยอยู่นี่หัวเรากันตายครับจะตั้งฉายาอ่ะบาทมาบาทมาแล้ว เจ้า จับบอลห่างตัวครับ ปัตตมาต้นหลังครับยังหา ช่องเปิดค่าการมองเห็นไม่ได้ หมายเลขสองนี่ เขียนเบอร์มาไม่ครบเลย มันเขียนมาสองชุด ถ้าเสมอนี่เจ็ดโทษครับแต่ไม่รู้เสมอกันกี่โมง ไปรอบสินวาดีจริงแล้วไอ้หลงทิ้นจริงที่เราจะเปิดพอได้หุ้นกันแล้วก็เย้ yes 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 โอ้โหปีหน้าปีหน้าเราจะต่อประตูออกข้างละสองเมตร โอ้ย ขนาดพับสนามเร็วครับมันยังหนีประตูครับจริง โอ้อะเม็ก มาไปแล้วครับหมายเลขสองของอสมครับ ดอนใคร คือไม่รู้ ใจเบอร์มาพ่อพ่อมวยไทย นี่พูด สโมสรที่มีพี่เลี้ยงสุจารีสมเชื้อพี่เลี้ยง กัญญาใช่ไหม กัญญาสมกอง อ่า ไปแล้วขึ้นมา ปัตตบาติดอ่าติดจัญญาจัญญาสมเก่าล้อหาพื้นที่ยังมีขนาดซ้อมทุกวันเย็น เออ จ้าไปกองกันอยู่แล้วตอนนี้ตลาดอาทิตย์ก็หาบอลไม่เจอเอาเรื่องกันเลยบอล อ่าได้พักหายใจครับมาหนึ่งศูนย์ครับบอลใครนำอยู่พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวมาชมกันในครึ่งเวลาหลังครับ
โอเคครับ จบครึ่งแรกครับเดี๋ยวก็อนุญาตปักครึ่งก่อนครับนะครับเดี๋ยวมาติดตาม
แล้วผมจะรอไปกินกันได้ไหม
ครึ่งหลังกันต่อนะครับฟุตบอล
เหนื่อยตาเด็กเลยก็เลย
คู่พิเศษนะครับอสม
แล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้
ตลาดอาทิตย์กับอสมดอนไครครับ
พรุ่งนี้จะมีแข่งฟุตบอลก็ในช่วง ประมาณ ช่วงบ่ายนะครับประมาณบ่าย